นะครับ ด้านข้างเนี่ย นี่เมื่อกี้เอ่อนวดหลังขยับมาให้ถึงสะบักนะครับ เอาถึงสะบักแล้วเปลี่ยนนะครับเป็น ลูกเบอร์กลางครับ นี่นี่นี่คือคือสะบักขาวๆนี่คือสะบักนะครับที่ขยับอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ลูกที่เบอร์กลางเนี่ยนะครับเริ่มต้นจาก ด้านซ้ายก่อนนะครับค่อยๆเลาะด้านซ้ายมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงไหล่ถึงคอเนี่ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นด้านขวา เอาเลยครับ ค่อยๆใส่ไปนะครับนี่จากละสะบักส่วนล่างก่อนสะบักส่วนล่างก่อน อ่าครับ อ่า ลองลองโค้ดภาพดูนะครับขณะนี้หนุนหนุนสะบักละ เหมือนมีคนมากดนวดที่สะบักอย่างง่ายๆนะครับแล้วแรงที่กดนี้ก็ แรงมากแรงน้อยอยู่ที่เราถ้าจะให้มากก็พลิกตัวทับไปถ้าน้อยก็เก่งไว้ยั้งไว้อะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นน้ำหนักมันจึงพอดีพอดีและไม่อันตราย สามารถทำได้ด้วยตัวเองตลอดเวลาครับ อะไรนวดไป จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะตรงคอคนเราจะปวดเมื่อยบริเวณนี้มากครับบริเวณที่สะบักเนี่ยนะครับเวลาทำงานนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์นั่งเขียนงานทำบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยจะปวดเมื่อยบริเวณนี้แต่ถ้าปวดเมื่อยแล้วกลับบ้านใช้ท่านี้นะครับ หายอย่างง่ายดายเลยครับ เอานะครับ นี่สมมติว่าทำข้างซ้ายจบแล้วทำข้างขวาก็จบแล้วต่อไปนะครับ ไปถึง นวดก้านคอครับ เอาลูกที่เบอร์กลางนั้นวางกลางหมอนเลยครับ วางกลางหมอนแล้วเอาคอ ก้านคอด้านซ้ายทับครับก้านคอด้านซ้ายทับ ครับ อ่าเห็นไหมครับ ทับแล้วตรงนี้มันจะทำให้เรารู้สึกโล่งเลือดไปเลี้ยงสมองได้อย่างดีเลยครับ คนที่ปวดหัวมึนงงแล้วก็ มันแค่แค่ตื้อๆนะครับถ้านวดอย่างนี้แล้วจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองหายปวด หายตื้อเลยครับ หัวจะเบาแล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปถึงท้ายทอยที่มันใต้กะโหลกได้เลยครับ เออค่อยๆจับบิดๆเอานิดหน่อยให้พันพอเหมาะพอเหมาะนะครับ เนี่ยถ้าท่านทำได้อย่างนี้นะท่านจะสบายใจโล่งหัวสบาย มองอะไรต่างๆเห็นภาพชัดเจน ครับ เอาละครับ ตอนนี้นวดคอก็นวดซ้ายแล้วก็นวดขวาสมมติว่านวดซ้ายขวาเสร็จแล้ว